สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า อะไรนะ Winter Madness แอล อี นะฮะ อ่า ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราอยู่กับคุณ Macro Monster นะฮะ เล่นเป็น Protoss สีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ Terran สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะครับ คุณอะไรวะนี่ Manic Shock นะฮะ อ่า Winter Madness ก็เป็น map ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในซีซั่นปัจจุบันนี้เลยนะ อ่า เป็น map ที่จริงๆผมไม่เคยเจอมาก่อนนะเนี่ย รู้สึกว่า อืม ไม่ใช่รู้สึกว่าสิ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของ map นี้เลยนะ ที่ผมได้ cast นะ แล้วก็เป็น map ที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรต่อสายตาสักเท่าไหร่นะ โอ้โห สว่างมากเลยนะ จุดเกิดนี่คือแบบจ้าสุดๆเลยนะ ใครที่ตาสู้แสงไม่ไหวก็รี รีแสงลงก็ดีนะฮะ เออ อันนี้แนะนำดีๆนะฮะ เออ เออ แต่ว่าพอเป็น layer ด้านล่างนี้ก็ ก็ดูเข้มขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห layer layer ที่สามนี่คือ layer ล่างสุดนี่แบบสว่างจ้าอีกแล้วนะฮะ โอ้โห อื้อหือ สุดๆเลยนะฮะ อ่ะ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ Protoss ปะทะ Terran กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ อ่า map นี้ก็จะมี เอ่อ อะไรนะ กองหินอยู่ตรงนี้แล้ว ผม ผมทำอะไรวะเนี่ย เอาปุ่มค้าง อ๋อ โอเค อ่ะ มี ไม่ใช่ก้อนหินนะ เป็นก้อนน้ำแข็งนะ อ่า ปิดพื้นที่อยู่นะ มี ตรง มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ เป็นไอซ์นะฮะ โอเค ขนาดต่างกันแต่พลังชีวิตเท่ากันนะ สองพัน นะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ลง base สองนะ ในขณะที่สีแดงส่ง probe เข้ามาอย่างนี้นะ อุ้ย โอ้ Macro Monster ชื่อ clan นี่เป็น หกเจ็ดหกเจ็ด นะเนี่ย ชื่อเท่จัง แล้วตรงนี้ อ่า นี้ออกไปไม่ได้แล้วนะ probe ตัวนี้ เจอบล็อกทางนะฮะ แล้วยังไงล่ะครับ จังหวะนี้ไม่ใช่ Marine แต่เป็น Reaper นะ อ๋อ ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Reaper อ๋อ ลืมบอกไปนะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่อยู่ในลีก Master นะฮะ ในขณะที่สีแดงนี่อยู่ในลีกแพลตินัมนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ แพลตินัมเจอกับ Master อ่า บางทีแพลตินัมอาจจะชนะก็ได้นะฮะ อ่า <laughs> ก็มาดูกันไปนะ อย่างที่บอกไปนะ อ่า แล้วตรงนี้ Reaper ฝั่งสีน้ำเงินมาถึงแล้วนะฮะ เข้าไป scout อย่าง chill เลยนะครับ เจอ base สองนะ กำลังจะเสร็จนะ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไง ก็กำลังจะเสร็จเช่นเดียวกันฮะ จังหวะนี้ Reaper เข้าไปที่แนวแร่โยนระเบิดไปบึ้มนะฮะ ขัดขวางการเก็บทรัพยากรแป๊บหนึ่งนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงสร้าง Stalker ออกมานะ Reaper พยายามที่จะหนีลงมาไม่ทันนะครับ ระเบิดตุ้มไปแล้ว โอ้โห ร่างหายไปเลยนะ ไม่เหลือซากนะครับ ไม่เหลือซากที่ ที่แปลว่าไม่เหลือซากจริงๆนะ เออ ไม่มีซากเลือดซากเศษซากชิ้นส่วนอะไรเลยนะ อ่ะ แต่ยังไงต่อครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้อืม ตรงนี้ barracks สร้าง add-on เป็น Tech Lab นะฮะอืมน่าสนใจนะ แต่ว่าปกติแล้วนี่ add-on ตรงนี้เนี่ยมักจะเป็นเอ่อ reactor นะอ่าแต่ว่า reactor ดันมาอยู่ตรงนี้แทนนะ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินอ่าน่าจะกดผิดนะฮะเมื่อกี้ อ่า สลับมาเป็นสร้าง Tech Lab นะฮะตรงนี้ก็เป็น reactor แสดงว่าฝั่งสีน้ำเงิน ชัดเจนนะฮะว่าจะเล่น bio นะฮะ barracks สามหลังชัดเจนขนาดนี้นะครับอ๋อสร้าง Marauder ออกมาแล้วนะ Marine Marauder Marauder นี่ก็เป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะนะฮะทำโบนัส damage ให้กับ unit ประเภท Armor นะฮะอย่างเช่น Stalker เป็นต้นนะ แล้วก็เป้าหมายที่เป็นสิ่งก่อสร้างทั้งหลายด้วยนะ และที่สำคัญคือมันสามารถ ส่งไปเป็นโล่มนุษย์ก็ได้นะเป็นตัวแทงนั่นเองนะซึ่ง Marauder ตัวนี้เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะในขณะที่ Marine มีอยู่ สี่สิบห้า แต่ว่าถ้าอัปเกรดโล่เสร็จก็จะขึ้นเป็น ห้าสิบห้า นะ นี่กำลังอัปเกรดกำลัง research อยู่เลยนะ อืม ในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีแดงก็ตัดสินใจขึ้นอาวุธหนักนะฮะ Robotics Facility นะครับ กับ Twilight Council นะฮะโอ้โห เล่นทับบกเต็มที่นะฮะฝั่งสีฝั่งสีแดงนะฮะ อ่าคุณมาโครมอนสเตอร์นะแต่ว่าเขาจะเล่น macro สมชื่อหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องมาดูกันไปนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ Warp Stalker ลงมา แล้วประเด็นคือ Pylon อันเนี้ยมันไม่ได้ติดกับตัว Nexus ด้วยนะ มันจะไม่มี skill อ่า Warp Conduit นะ มันจะทำให้ Warp Unit ได้ช้ามากๆนะอ่าถ้าหากว่า Pylon มันติดกับ Nexus มันก็จะมีความสามารถนี้นะฮะ ดูที่มุมมุมมุมขวาล่างนะนี่สีฟ้าๆตรงนี้นะที่ cursor ของผมนะ นั่นแหละครับ มันก็จะทำให้ warp warp unit ได้เร็วขึ้นนะ อืม แต่ว่าไม่จำเป็นต้องติด Nexus ก็ได้นะ ติดกับ Gateway หรือ warp warp gate ก็ได้นะอืม ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไงว่ายังไงฝั่งสีแดงกด Immortal มานะฮะ ตามมาด้วย Observer นะฮะ แล้วก็ Twilight Council เสร็จแล้วนะ Research เอ่อ ชาร์จให้กับตัว Zealot นะ แล้วเมื่อกี้ฝั่งสีน้ำเงินผมเห็นอัปเกรดแวบๆนะ โอ้ มาแล้วนะฮะ Concussive Shell นะฮะ ทำให้ Marauder เนี่ยยิงติด slow นะ อ่า ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ อ้าว ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาแล้ว แล้วสีแดงอยู่ในกองทัพอยู่นี่ เอ้า ถอยออกไปยังไงครับเนี่ย โอ้โห ต้องเอาตัวเก็บแร่มาไล่ช็อตนะฮะจังหวะนี้ อ่ะแต่ว่าฝั่ง Terran นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำ kiting ได้ดีมากนะฮะ เนี่ย ก็คือ attack move attack move อย่างนี้นะ อ่า บางท่านจะเรียกว่า dancing นะฮะอ่าก็คือการเคลื่อนที่สลับกับโจมตีนะครับ แต่จังหวะนี้ว่ายังไงฮะ โอ้โห ดี ดีอยู่นะฝั่งสีแดงตรงที่เขาสร้าง Immortal มาได้ทันนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะป้องกันบ้านได้ยากลำบากกว่านี้เยอะเลยนะ อือเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไงครับ Marine อือหือโดนหั่นไป โอ้โห probe แตกหมดเลยนะ ต้องสร้างใหม่นะ ต้องมีการดึงมาเพิ่มนะ ดึงไม่ใช่ดึงเพิ่มสิ อ๋อ สร้างช่วยกันเลยนะฮะ Nexus สองหลังนี้นะ ถือว่าเสียหายเยอะอยู่นะครับ อ่าสำหรับฝั่งสีแดงนะอ่าแล้วก็มาลง base สามตรงนี้ต่อนะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินมาบุกเมื่อกี้นี่เขาก็ไม่รู้นะว่าฝั่งสีแดงลง base สาม อ่าแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยด้วยนะ มาแล้วนะฮะ Nexus หลังที่สามนะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็โอ้โห เร่งผลิตเอ่อ barrack นะฮะแล้วก็มี factory มาด้วยนะฮะอีกหลังหนึ่งนะฮะจังหวะนี้โอเค Orbital Command ก็กำลังจะมา น่าจะเอามาลงเป็น base สามตรงนี้แหละฮะ ชัดเจน มั้ง <laughs> Winter Madness อ้าวนึกว่าเป็น map ที่ มีผืนน้ำซะอีก โอ้โห ที่แท้เป็นเกาะลอยอยู่กลางอวกาศนี่เองนะฮะ เออ ก็สวยงามดีนะฮะเออ <laughs> แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย shield battery นะฮะ อ่า Shield Battery นี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาค Legacy of the Void นะฮะ ตอนแรกไม่มีนะใน StarCraft 2 นะ มีแค่ StarCraft ภาคแรกนะฮะ อ่า แต่ว่าเอาเข้ามาก็ดีนะ มันจะช่วยให้ Protoss ป้องกันบ้านได้ง่ายขึ้นนะ แถมสามารถเติมเลือด ไม่ใช่เลือดสิ จริงๆต้องบอกว่า Plasma Shield นะ ก็คือพลังชีวิตสีฟ้าแบบลิ้นพันกัน <laughs> พลังชีวิตสีฟ้าๆนั่นแหละนะฮะ สามารถเติมได้นะ แล้วตรงนี้ โอ้โห Zealot warp ลงมาอย่างช้ามากๆเลยนะฮะ ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา โอเค เวฟ แล้วก็ชักดาบออกมาเนี่ย สวยงามนะฮะ อ่า ในขณะเดียวกันนะ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็อัปเกรดบวกหนึ่งเกราะกับ เอ่อ damage นะฮะ อ่า เน้น bio นะครับ ตรงนี้ Starport มาแล้ว สร้าง Medivac ออกมาพร้อมกันสองลำเลยนะ เพราะว่ามี Reactor นะ รู้สึกว่า product แบบ โอ้ย พูดเร็วไปหน่อยลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ขออภัยนะ รู้สึกว่า production มันจะมากระจุกกันที่ base สองเยอะมากนะ ตั้งสี่หลังเลยนะ มีบังเกอร์วางหน้าบ้านอย่างนี้ด้วยนะ อ่า โอ้โห ในขณะที่ base หลักนี่คือพื้นที่เยอะมากนะ น่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้เยอะหน่อยนะ แต่กลับมาใช้ที่ base สองแต่ก็เข้าใจได้นะ อ่า มันจะได้สร้าง unit ออกมาได้เร็วๆนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน supply block ด้วยนะครับ อ่า โอเคกำลังมานะ supply depot แมปสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ supply block ในเกมแบบนี้นี่ถือว่าไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังดีอยู่นะที่ไม่ใช่เกมแข่งขันนะครับ ถ้าคุณไป เล่นเกมแข่งขันแล้วมีเหตุ supply block นี่คือหายนะได้เลยนะฮะ อืม นะครับ <laughs> จำไว้นะ อืม แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ supply block หรอกนะ อ่า เข้ามาแล้วนะกองทัพ Marine Marauder แล้วแล้ว Medivac ล่ะ อ๋อกำลังบินตามมานะ โอ้โห set waypoint ไว้ตรงนี้ซะด้วยนะ แล้วยังไงฝั่งสีแดงรู้สึกว่าจะกันบ้านไม่อยู่นะฮะ จังหวะนี้ Colossus มาแล้วนะครับผม อ่า มี research เพิ่มระยะยิงก็กำลังตามมานะฮะ จังหวะนี้ Zealot เข้าไปฟาดฟันเลยนะ มี Immortal Colossus ยิงอยู่แนวหลัง โอ้โห ผมว่าจำนวนน้อยไปนะ เรียบร้อยครับผม จี จี นะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเมนิกช็อคฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอ้โห แพ้จำนวนแบบชัดเจนมากเลยนะ แล้วฝั่งสีแดงไม่มีอัปเกรดด้วยนะ ในขณะที่สีน้ำเงินนี่คืออัปเกรดขึ้นบวกหนึ่งไปแล้วนะฮะ บวกสองกำลังมานะ อุ้ย บวกหนึ่งเมกก็กำลังมาด้วยนะฮะ อ่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จบเกมไปก่อนนะฮะ อย่างที่เห็นกันไปนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ